เอาผมผมโดนติดต่อแอดมินว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แป๊บนึงติดต่อแอดมินแป๊บแบตไม่มีนะวัยรุ่นคีนใส ซี เอ็ม ดี ใส ซี เอ็ม ดี ใส สัตว์ควยอย่างนิ่มไอ้เหี้ยโคตรนิ่มไอ้สัตว์เก็บกาส้มหน่อยดิกาส้มหน่อยกาส้มหน่อยพวก ควยอะไรสัตว์อย่างกากเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไฟกลางควยตายคู่ดิเหี้ย ควยตายไอ้เหี้ยสัตว์ ควยโง่ไอ้เหี้ยกูตาย ควยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันจะแตก ได้ได้ได้ ควยโง่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ควยอะไรอีเจอีโง่ไอ้สัตว์
ใช่ยังจะใส่กูเลื่อนเธอน่ะเป็นประจำในตอนนี้เธอน่ะตีกูเปื้อน I'ma get it money แล้วกูจะเอาไปแบ่งกับเพื่อนกูไม่ไม่รู้เรื่องเลยไม่เจอสมองเคลื่อน
จี พี ที เลยเหี้ยไอ้สัตว์โง่ไอ้ควาย
ที่มึงจะบอกว่ามาก่อนทุกคืนตอนละทางเธอน่ะตามตลอดกูบอกให้ช้าก่อนเธอน่ะช้าก่อน
ควายสัตว์ตัดดิโง่เหี้ยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย แข็งดิสัตว์กูแข็งไม่ต้องงงไอ้สัตว์กูแข็งไอ้เหี้ยกูไม่ตายไม่ต้องงงไอ้สัตว์ ไม่ต้องงงไอ้เหี้ย ไม่ต้องงงไอ้สัตว์ ไม่ต้องงงกูตีหลังตายดิงงไอ้ดิสัตว์ไอ้เหี้ยโง่ จบไปสัตว์ไอ้เหี้ย คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยคนละเวทเลยสัตว์ไอ้เจมจะมาวัดกับกูไอ้สัตว์ไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหว
พวกกูมาเหมือนกับบอสตอนมึงไหวเมียเห็นมึงอยากจะมีเมียแต่พวกมึงไม่มี And the bitches in